ครับและในตอนนี้เราก็จะมาเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม Tableau Public นะครับเป็นครั้งแรก ซึ่งนะฮะตัวโปรแกรม Tableau Public เนี่ยจะสามารถนะฮะแปลงข้อมูลออกมาเป็นนะฮะ visualization รูปแบบไหนได้บ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ครูได้ทำคร่าวๆนะฮะลองทำเล่นๆดูแล้วก็อัปโหลดขึ้นมาบนเซิร์ฟเวอร์ของ Tableau Public นะครับในโปรไฟล์ของครูนะฮะซึ่งก็สามารถที่จะแสดงผลกราฟออกมาจากข้อมูลเดียวกันเนี่ยได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ bar chart นะครับจะเป็นรูปแบบ pie รูปแบบ map นะฮะหรือรูปแบบอะไรก็ตามทุกรูปแบบที่ครูได้สอนเราในห้องนะครับเกี่ยวกับชาร์ตทั้งหมด สิบ กว่าชาร์ตนะซึ่งเริ่มต้นเลยง่ายๆนะครับ เราก็เข้าตัวโปรแกรมก่อนเลยในวันนี้นะฮะเข้าไปที่ตัว Tableau Public นะเปิดเข้ามาปุ๊บก็จะมีเมนูตรงด้านซ้ายที่เราจะต้องมายุ่งกับมันก่อนอันแรกเลยก็คือเมนู Connect ครับ เบื้องต้นเลยก็คือว่าง่ายที่สุดเราจะต้องดึงข้อมูลมานะครับจากไฟล์ Excel นะฮะที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ กดเข้ามาที่ไฟล์ Excel ตรงนี้นะครับ ซึ่งครูก็จะมีข้อมูลที่เป็น sample data ให้นิสิตเนี่ยได้ทดลองเล่นดูนะฮะก็อาจจะลองเลือกสักหนึ่งข้อมูลแล้วกัน สมมติครูเลือกเป็น sample sale data สองพัน ตรงนี้นะครับ แล้วคลิกเปิดเข้ามา รอสักครู่นะครับ ข้อมูลก็จะดาวน์โหลดเข้ามาปุ๊บเรียบร้อยตรงนี้ แต่ว่ามันก็จะดูหน้าตาว่างๆ ตัวนี้ยังไม่ต้องตกใจนะครับ ตัวนี้นะ connection ก็คือจะเป็นข้อมูลที่เราเลือกเข้ามาใช้ ถ้าเราต้องการหลายข้อมูลหรือจากหลาย Excel แล้วก็กด add แล้วก็เพิ่มข้อมูลเข้ามา แต่อันนี้ครูเลือกจากเซลล์ไฟล์เดียวนะครับ ก็เพียงพอแล้ว คราวนี้ในไฟล์ Excel เนี่ยนะฮะของ sample sale data เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยชีตสามชีตย่อยก็คือชีตที่เป็น order นะครับชีตที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ people แล้วก็ชีตที่เป็น return นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นชีตที่ระบุว่าเราต้องการเอาข้อมูลจากชีตไหนมาใช้บ้าง ซึ่งข้อมูลที่ครูสนใจก็คือครูอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับเขามีการออเดอร์สินค้าเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเอาเรื่องของ order กับ people เข้ามานะฮะ โดยโปรแกรมนี้เนี่ยพื้นฐานเลย basic เลยมันจะใช้วิธีการลากและวางเกือบทั้งหมดนะครับ ถ้าเราต้องการออเดอร์เราก็แค่คลิกตรงนี้นะฮะ กดแช่ไว้เนาะนะครับ แล้วก็ลากมันเข้ามาในช่องตรงนี้ที่เขียนว่า drag sheet here นะฮะ เข้ามาปุ๊บพอมันขึ้นสีส้มก็วางได้เลยปั๊บเรียบร้อยเราก็จะเห็นว่านะครับข้อมูลที่อยู่ในแถบ order เนี่ยก็จะปรากฏด้านล่างเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ order date ship date ship mode customer ไอ ดี อะไรนู่นนี่นั่นทั้งหมดนะครับ แต่อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ก็คือว่าครูต้องการเรื่องของ order แล้วก็ต้องการเรื่องของคนด้วยว่าใครเป็นคน order นะครับข้อมูลกับของลูกค้าด้วยนะฮะครูก็แค่กดแช่ที่ people นะฮะ แล้วก็ลากเข้ามาตรงนี้ ปั๊บเรียบร้อยนะครับ ข้อมูลก็จะ merge รวมกันแล้ว สอง อันนะครับ แต่จะบอกว่า merge รวมกันแล้วยังอ่ะก็ยังนะครับ เพราะเนื่องจากเวลาเราเอาข้อมูลมาจาก สอง แท็บเนี่ยนะครับ ตัวสำคัญที่นิสิตจะต้องพิจารณาคือตรงนี้นะครับอ่ากลมๆตัวนี้นะครับ นั่นคือตัวที่แสดงว่าข้อมูลของ สอง แท็บเนี่ยมีการรวมตัวกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งเรากดคลิกเข้าไป จะพบว่าตรงนี้นะครับมันคือเมนูที่เรียกว่า join นะฮะ ก็จะมี inner left right แล้วก็ full outer โดยที่ถ้าเกิดว่านิสิตตั้ง default เนี่ยนะฮะ มันจะเป็น inner คือมันจะจอยเฉพาะข้อมูลที่มีความเกี่ยวข้องระหว่างแท็บ order และแท็บ people นะฮะ เท่านั้น แต่ข้อมูลที่ สอง ตัวนี้ไม่เกี่ยวข้องกัน มันจะ eliminate ตัดทิ้งทันที ตรงกันข้าม แต่ถ้าเลือก full outer คือข้อมูลทั้ง สอง แท็บไม่ว่าจะเกี่ยวไม่เกี่ยวกันตรงไหนมันจะรวมตัวเข้ามาหมดเลยนะฮะ แต่ถ้าเลือก left นะครับ มันจะเอาข้อมูลของ order ทั้งหมด และข้อมูลของ people ที่เกี่ยวข้องกับ order เท่านั้น แต่ถ้าข้อมูลของ people ใด ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับ order มันจะตัดทิ้ง เช่นเดียวกันถ้านิสิตเลือก right มันจะเลือกข้อมูลจาก people ทั้งหมด แต่ข้อมูล order เนี่ยจะเลือกเฉพาะข้อมูล order ที่เกี่ยวกับ people เท่านั้น อะไรที่ไม่เกี่ยวกับ people มันจะตัดทิ้งไปทั้งหมดนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะฮะ ดังนั้นแล้วครูจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่านิสิตเลือกนะฮะมาจาก สอง แท็บแล้วต้องการข้อมูลทั้งหมดนะฮะ ควรเลือกกดตรงนี้แล้วก็เลือก full outer ตรงนี้ปั๊บนะครับ ข้อมูลก็กากบาทไปมันจะรวมระหว่าง order และ people ทุกข้อมูลที่ปรากฏในชีตทั้ง สอง ชีตเห็นไหมฮะ ก็จะมีเยอะมากตั้งแต่เรื่องของ order date นะฮะ ไปจนถึงเรื่องของ region ของคนที่สั่งนะครับและในเทปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการจัดการนะฮะตั้งค่าตรงนี้เบื้องต้นเนี่ยจะทำอย่างไรบ้างก่อนที่เราจะได้นำข้อมูลนี้ไป visualize เป็นภาพครับ